สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับเดี๋ยววันนี้ช่างตี๋ไปสู่กับลุงโบ้นะครับ ทุกคนก็รอดูทางคลิปได้นะครับ ก็วันนี้แม่เขาก็ไป ดูเขาตกปลาครับจักตีไม่ได้ไปครับ เพราะว่าจักตีติดไปสู่กับลุงโบ้ครับ เพราะว่าก็มาไก่ร้อยตังไปร้อยหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูตังค์ครับที่จักตีต้องปลา เอฟ ซี ปลาไปครับ นี่ ตังค์อยู่ดีครับ ร้อยหนึ่ง <laughs> เราไปกันลุงโบ้กันนะ <laughs> ลุงโบ้ลุงโบ้เดี๋ยวก็ก็กลับมาครับก็ตัดผมมาหล่อเลยครับ เสียไก่ตัดให้ครับเดี๋ยววันนี้เราดูตั้งคลิปสักตีได้ แล้วก็ลงทริปไปสู่กับลุงโบ้นะครับ ไม่รู้ว่าลุงโบ้กลับกี่โมงนะครับ เดี๋ยวเขาก็ให้เราเตรียมข้าวให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้แท็กตีก็ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้กล้องดีนะไม่ได้กล้องหน้า ก็เดี๋ยววันนี้เราติดตามนะครับ อันนี้ก็มาขาว มาขาวอยู่นี่ นี่มาขาว ก็รอ รอดูนะครับ ว่ากันได้คลิปเด็ดๆไหมครับช่วยเสิร์ชลุงโบ้งวดนี้ จะเอาขึ้นโบ้ปล่อยเน็ตไลฟ์สดให้นะครับ ก็ไลฟ์สดให้นะครับงวดนี้เดี๋ยวรอดูทางคลิปเรียกตีได้เลยครับแต่เรียกตีไม่ได้ไลฟ์สด ยูทูบ กับไลฟ์สดเฟซให้ดูนะครับ พี่น้อง ก็ นะ ก็น่าจะอาจจะมีคลิปดีๆให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็ คลิปที่ตั้งตีลงไปก็มันก็คลิปไร้สาระนะครับรอดูทางช่างจักตีได้ครับเดี๋ยวอาเดี๋ยวเราลุงบ้ามากันเลย ก็ได้เตรียม power bank สายชาร์จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอไปทำคลิปอยู่ที่นู่นครับนี่ power bank ว่าลุงโบ้ รถส่งของ ว่าลุงโบ้มาพี่ดัก เออ รอก่อนนะครับพี่น้อง รอลุงโบ้ก่อน ลุงโบ้ยังไม่มาเลยเดี๋ยวเราก็เดินพาไปดูบ้านเด็กเชียร์ว่าลุงโบ้ถอยอะไรมา เอา อ่ะเดี๋ยวเรา รอนะครับ ตอนนี้เราลุงโบ้เขาไม่ได้ล็อกบ้านเดี๋ยวพาเราพาดูนะครับ ว่าเราได้อะไรบ้านยายชีมาบ้าง นี่ ได้เครื่องจิตยามาใหม่ครับ นี่เฮอยังเฮอของใหม่อยู่ครับ เครื่อง แมว สวยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ลุงโบ้มาก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ลุงโบ้ยังไม่มาเลย แล้วเด็กเตียบไปใครล่ะ ถ้าไม่รอลุงโบ้ หน้าเด็กตีเหมือนเด็กไปเลยนะครับ แทบกะไม่ได้แทบกะไม่ต้องลงคลิปจาก ยูทูบ อะนะ คลิปนี้ทุกคนอยากให้เด็กตีพิมพ์ว่า ไปสวนกับลุงโบ้ในการไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กให้ดูนะครับวันนี้ลมก็ อากาศเย็นมากเลยนะครับลมครับดีดูต้นไม้เนี่ยโอ้ <laughs> ครับ ลมเย็นมากเลยครับพี่น้อง ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้โควิดเราออกไปไหนไม่ได้นะครับก็ ฝากระวังตัวด้วยนะครับช่างตีก็ออกอะลงคลิปไม่ดีแบบนี้นะครับตอนนี้เสียงลมมันมากวนช่างตีครับอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วจุ๊บว่าอีกเลย <laughs> โอเคนะครับสวัสดี นี้ช่างตีต้อง ขอจบก่อนนะครับตอนนี้ ลุงโบ้ยังไม่มาเดี๋ยวเราเราลุงโบ้แล้วเรามาเจอกันอีกคลิปนึงนะตอนลุงโบ้มานะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ลุงโบ้ <laughs> ตาบาดเลยอะ <laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ลมเย็นครับรำคาญ